ตายไอ้สัตว์
เหรอ ที่ไหนอะ แล้วคุณอยู่ไหนเพื่อนอีกคนนึงเร็วเร็วเร็วผมผมจะไปละ
ฮะ
เราต้องไปหาคนยิงดีกว่าเพื่อนตายหมดแล้ว
นั่นน่ะสินะ
ตรงตรงหน้าเมืองไม่หน้าเมือง
โอ้กูโดน
มันยิงคุณจากตรงไหนแล้วบอกผมผมจะมาฆ่ามัน
เออ อยู่ข้างในเนี่ย แตกสอง ปฏิโถโถถัง
ยิงกันนะพวกเลยเฮ้ยผมรอดมาได้ไงไม่รู้ ไปดีกว่าเราเข้าเมือง พี่อยู่ไหนเนี่ย
เย็ดดู อ๋อเนี่ย โดนเลย
ตายไหมตายไหม
ตายไอ้สัตว์ ล่วง
อันนี้ใครวะเนี่ย วิ่งอยู่กับใครวะเนี่ย นั่นไงรถกระบะรถกระบะมา
มาฝั่งไหน
เฮ้ย
โอ้ย ตายไอ้สัตว์
พี่
โอ้แม่งวิ่งไปทางกู
พี่เก็บปืนสั้นไป
เดี๋ยวมึงเจอลูกธนูกูยิงแน่ไอ้สัส
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ถือ เอ อาร์ หน้าบ้านเลยอะ
อยู่ไหน
หน้าบ้านเนี่ยตรงเนี้ย เอ อาร์
มึงไปไหนหมดวะเนี่ย
ตายห่าก่อนใครเลยสัตว์
เฮ้ยหลังกูยิงมันดิ อืมนั่นแหละ
อืมไอ้สัตว์
เนี่ย
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรบ่นบ่นเฮียบ่นเฮียบ่นเฮียอะไรไอ้สัตว์ ยิงยากยิงเย็นนะ <laughs> ตาย
อ้าว ตายเหรอ
ตายสิมึงไอ้สัตว์ เชี่ย
ตกเหี้ยเออตกเหี้ยโอ้ยได้ไอ้ดิวอยู่นั่นน่ะ
ลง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 
ระเบิดเป็นไง คิวลติน
ภูเขาตัว ระวังระวัง
ใคร
เอ้ยมันคนละพวกพวกเดียวกันระวัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมอ้อมให้อยู่นะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เขาไม่มีอะไรเออ
นั่นสิ
เฮ้ยอย่าหล่นต้นไม้นะเว้ย ตาย
เฮ้ยบนเขานั่น บนเขานั่น บนเขานั่น
โอ้ยไม่ใคร
บนเขานั่นมีคนลงนี่วิ่งป่าราบเลย
ใครอ่ะ มีบอสบอสนี่ใครวะ
วิ่ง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 ลำตัวโบสนะ
เอาบอสนี่ฝรั่งเหรอ
โอเคคลาส
ฝรั่งฝรั่ง
อะไรนะพี่
โอ้ยมึงตกอย่างนี้กูตายเหี้ยมึงสไลด์เขาอย่างนี้กูตาย โอ้ย
ไปแล้วหนึ่ง